เด็กชายเชาวลิตที่มี IQ ต่ำนะครับแต่ว่ามีความมุ่งมั่นสูงเขาพยายามที่จะฝึกฝนตนเองนะครับท่องจำตำราเรียนในที่สุดเขาก็สามารถจะเรียนจบในระดับปริญญาตรีนะครับที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เมื่อปีการศึกษา 2548 เขาปฏิญาณต่อหน้าใบปริญญาบัตรนะครับที่จะทำงานเพื่ออุทิศต่อสังคมนะครับจนกระทั่งวันหนึ่งนะครับเขาได้มีโอกาสมาเป็นส่วนหนึ่งของศูนย์สร้างโอกาสเด็กพระราม 8 ในเขตบางพลัดนี้นะครับ
ศูนย์ตรงนี้มีหน้าที่รองรับเด็กกลุ่มเสี่ยงช่วยเหลือเด็กสภาวะยากลำบากเราต้องดูแลเพื่อให้เขาได้เรียนหนังสือได้เรียนขั้นพื้นฐานของเขานะครับ
ครับ
เริ่มต้นที่นี่ผมก็เป็นอาสาสมัครงานในศูนย์คือตอนเช้ามาก็ต้องทำความสะอาดสถานที่ให้มันดูน่าอยู่ขึ้น
ครับ
มาเก็บข้าวของเก็บอะไรให้เรียบร้อย
ครับ
แล้วประมาณหลังนั้นเด็กก็จะมาใช้บริการในศูนย์ เด็กบางครั้งพ่อแม่เขาก็ทำงาน
ครับ
เนี่ยขายของขายอะไรอยู่เนี้ย พ่อแม่เขา อะไรที่ ให้ลูกเขาอยู่ความปลอดภัยของลูกอะบางคนเอ๊ะครูเชามาทำ ตั้งแต่2 โมงเช้ายัน3 ทุ่ม 4 ทุ่มเนี่ย บางคนครูเชาบอกไม่มีบ้านเหรอ อย่างเงี้ย
ครับ
ผมมามีแต่ความปลอดภัยของเด็กมันไม่มีเลยเพราะกลางคืนเพราะกลางคืนเจอคนมากตาหลายตา
อืม
ตรงเนี้ย
แล้วนี่ศูนย์นี้เป็นราชการไหม
เป็นศูนย์ราชการครับ
ศูนย์ราชการนี่
เปิด 3 โมงครึ่ง
สาม โมงก็ปิดแล้ว
ครับผม
ได้โอทีไหมเนี่ย
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ไม่ได้
เออ
ได้ความรู้สึกเด็ก เล็กๆน้อยๆคือการลอยเด็กมีรอยยิ้ม
ครับ
แล้วอยู่กับผมแล้วเขามีความสุขนั่นแหละคือโบนัสที่ เป็นก้อนละ
เป็นก้อนแล้ว
ครับผม ผมไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นรูปแบบไหน อาจจะไม่ 100% อาจจะ 20-30 ก็ถือว่าผมทำให้คุณ อาจจะไม่เกิน100แต่ที่สำคัญคือ พอได้ทำแล้ว รู้สึก เขายังมีเพื่อนนะเขายังมีครูนะ แค่นี้แหละ พอละ ทำให้เราทำงาน ไปเรื่อยๆนั่นแหละคือ ความสุข บางคนเขาเรียกว่าครูข้างถนน
ครับ
ครูข้างถนนมันไม่ได้ครูแตกต่างอะไรตรงจากตรงไหนที่ครูอยู่ในประจำห้องเรียน
ครับ
ครูข้างถนนครูอาสา ถือว่าเป็นครูเหมือนกันครูผู้ให้ ครูคือให้โอกาส
ครับ
คน
คนคุณค่า คนคนคน